บอสเข้าไปทำอะไรอ่ะ อื้อเหรอ ฮะ อย่าเปลี่ยนเรื่องดิ อื้อ อื้อเปล่า ไม่มี จริงเปล่า จริงเหรอ ไหนแม่ดูก้นดิ อื้อเปล่า อ๋อ ไม่อื้อจริงเหรอ ไหนดูวิ ไม่มี จริงเปล่า จริง ไหนดูวิ เพิดแหวะเปล่า ไม่แหวะ ไม่แหวะ เบบีบอสโกหกเปล่า โกหกนั่งอ่ะ ไหนดูวิ ทำไมอ่ะ ไหนแอบดูวิเหม็นแหวะเปล่า โน นั่นไงแม่เห็นนะนั่นไง เออ <laughs> มันมาไหมอ่ะ มันมาไหม มาไหมอ่ะ โอ้ย <laughs>